بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้า ในตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปดด้วยการหยิบยกหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอม เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงในเรื่องของจรรยามารยาทวันนี้อยากที่จะหยิบยก หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการอธิบายของท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ในหัวข้อเรื่องนั่นก็คือบทวิงวอนในยามเช้าและยามเย็น ก็วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะมาหยิบยกหะดีษในลำดับที่ยี่สิบสี่ โดยรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซาอัศบะฮะยะกูลุอัลลอฮุมมะบิกะอัศบะฮนะวะบิกะอัมซัยนะวะบิกะนะฮยะวะบิกะนะมูตุวะอิลัยกันนุชูร วะอิซาอัมซะกาละมิสลมาซาลิกะอินอิลลาอันนะฮูกาละวะอิลัยกัลมะซีรอัครญะฮูอันอัรบะอะห์ หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นหะดีษ ที่รายงานจากท่านอบู ดาวูด อยู่ในหนังสือตำราของท่านรหัสหะดีษห้าศูนย์หกแปด และในบันทึกของอิหม่ามอัตติรมิซีรหัสหะดีษสามสามเก้าหนึ่งในบันทึกของอิหม่ามอิบนุมาญะห์รหัสหะดีษ สามแปดหกแปด และท่านอัลบานีท่านได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ถูกต้องอยู่ในหนังสือซินซิละตินอะฮะดีษซอฮีฮะห์รหัสหะดีษ สองหกสองและก็สองหกสามแล้วก็สามแปดหกแปด ท่านเชค อับดุลอาซีซบินอับดุลลาห์บินฟาวซานรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าว ในการอธิบายในหนังสือบุลูกุลมารอมที่ท่านนั้นได้อธิบายในหน้าที่ แป ปดสามหนึ่ง และท่านได้หยิบยกบันทึกของอิหม่ามติรมิซีรหัสหะดีษสามสี่ศูนย์หนึ่ง โดยมีสายรายงานที่ถูกต้องรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์และพาดพิงไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีอีกสำนวนหนึ่งที่ท่านนบีกล่าวว่าอิซาอิสตัยกอซออะฮะดุกุมมินเนามิฮิฟันยะกุนอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีรัดดะอะลัยยะรูฮี วะอาฟานีฟีญะซะดีวะอาซินาลีบิซิกริฮิ เรามาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ความหมายในหะดีษแรกนั่นก็คือ รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อท่านอยู่ในยามเช้าท่านจะกล่าวว่า อัลลอฮุมมะบิกะอัสบะฮนาโอ้อัลลอฮ์ ด้วยกับพระองค์ที่เรานั้นมีชีวิตอยู่ในยามเช้าวะบีกะอัมไซนาและก็ด้วยกับพระองค์ เมื่อเวลาเรา มีชีวิตอยู่ในยามบ่าย วะบีกะนะฮยาและด้วยกับพระองค์ที่เรานั้นมีชีวิต วะบีกะนะมูตุและด้วยกับพระองค์ที่เรานั้นเสียชีวิต วะอิลัยกันนุชูร และเรานั้น จะกลับไปยังพระองค์ หมายถึงเราจะฟื้นคืนชีพ แล้วก็กลับไปยังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอิซาอัมซะและเมื่อ ท่านนบีได้มีชีวิตอยู่ในยามบ่ายท่านจะกล่าวเหมือนกับการกล่าว บทวิงวอนเมื่อสักครู่ แต่คำสุดท้ายที่ท่านกล่าวนั่นก็คือวะอิลัยกัลมาซีร และเรานั้นจะกลับไปยังพระองค์ นี่คือสำนวนบทวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลงมาดูความหมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีหะดีษบทหนึ่งที่ผมได้หยิบยกเมื่อสักครู่นั่นก็คือ รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อ้างอิงคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวว่า อิตัสตัยกอซออะฮะดุกุมมินเนามิฮิฟันยะกุน บุคคลหนึ่ง เมื่อเวลาเขาลุกจากที่นอนของเขาดังนั้นเขาจงกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีรัดดะอะลัยยะรูฮี นั่นก็คือมวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์ ผู้ซึ่ง ทำให้วิญญาณของฉันกลับคืนสู่ร่าง วะอาฟานีฟีญะซะดีฮิ และพระองค์ทรงทำให้ร่างกายของฉัน มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย วะอาซินาลีบิซิกริ และพระองค์ ทรงอนุมัติแก่ฉันด้วยกับการรำลึกถึงพระองค์ หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านอิหม่ามอัตติรมิซีท่านได้อธิบายในหนังสือตุฮฟะตุนอะฮวาซี เล่มที่เก้าหน้าที่สามร้อยสี่สิบ เจ็ด อยู่ในหนังสือโซฮีเฮน ท่านอิบนุบาสได้กล่าวว่าลัมอาจิดฮูฟีฮิมะวะกะซาลิกะอิบนุลกอยยิม ใน หะดีษที่ผมได้หยิบยกเมื่อสักครู่เนี่ย ที่บอกว่าเมื่อบุคคลหนึ่งบุคคลใด ได้ลุกจากที่นอนเนี่ย แล้วเขากล่าวบทวิงวอนอย่างนี้เนี่ยท่านอิบนุลกอยยิม และท่านอิหม่าม ติรมิซีได้อธิบายท่านได้กล่าวว่าฉันไม่เห็น ใน คำสำนวนนี้และท่านอิบนุลกอยยิม ท่านได้พูดถึงในหนังสืออันวาบินหน้าที่สองร้อยห้า ส่วน หะดีษบทนี้เนี่ย เป็นหะดีษที่ ที่มีสายรายงานที่ ไม่ค่อย ถูกต้องนัก ไม่ค่อยถูกต้องนัก และท่านอัลบานีท่านได้พูดถึงในหนังสือ อันกาลิมุตตัยยิบหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ด และบรรดานักวิชาการอีกหลายๆท่าน ที่ได้พูดถึงสำนวนเหล่านี้ ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ความหมาย ของบรรดานักวิชาการ ในการอธิบาย หะดีษ ด้านบนที่ผมได้พูดถึงนั่นก็คือบทวิงวอนเมื่อเวลาท่านนบีนั้น มีชีวิตอยู่ในช่วงยามเช้าและยามบ่ายหะดีษเหล่านี้เป็นหะดีษที่ถูกต้อง ส่วน สำนวนที่บอกว่าบุคคลหนึ่งเนี่ย ให้กล่าวบทวิงวอนหลังจากที่เขานั้นลุกจากที่นอนสำนวนนี้เนี่ยเป็นสำนวนที่บรรดานักวิชาการเขามีการพูดถึงกัน มีการพูดถึงกัน ก็ลงมาดูในความหมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานท่านได้อธิบายว่าวะฮาซานะอุนมินัดดุอาอัลลซียุกอนฟิศศอบาวัลมาซา สำนวนบทวิงวอน ที่เรานั้นได้พูดถึงนั่นก็คือเป็นชนิดหนึ่งในบทวิงวอนที่ถูกกล่าว ในยามเช้าและก็ยามบ่ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงของยามเช้า หรือเมื่อท่าน เข้าไปอยู่ ในช่วงเวลาของยามเช้าท่านจะกล่าวว่าอัลลอฮุมมะบิกะอัศบะฮนาวะบิกะอัมไซนาวะบิกะนะฮยาวะบิกะนะมูตุวะอิลัยกันนุชูร นี่คือบทวิงวอนที่เจาะจงในช่วงของยามเช้า แตกต่างแค่เพียงประโยคเดียวนั่นก็คือวะอิลัยกันนุชูร เฉพาะเจาะจง ในช่วงยามเช้า ส่วนในช่วงยามบ่ายวะอิลัยกันมาซีร ส่วน สำนวนอื่นๆ เป็นสำนวนที่เหมือนกัน แค่เปลี่ยนสำนวนสุดท้ายเท่านั้น ความหมายนั่นก็คือโอ้อัลลอฮ์ ด้วยกับพระองค์นี่แหละ ที่ฉันมีชีวิตอยู่ในยามเช้าและก็ด้วยกับพระองค์ที่ฉันเข้ามาอยู่ในช่วงเวลาของยามบ่ายวะบีกานะฮยาและด้วยกับพระองค์ที่เรานั้น มีชีวิตและด้วยกับพระองค์นั้นที่เรานั้นกลับคืนสู่พระองค์นั่นก็คือเสียชีวิตวะอิลัยกันนุชูร และยังพระองค์ที่เรานั้นฟื้นคืนชีพจากหลุมฝังศพไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันแห่งการรวมตัวกัน เรามาดู การอธิบายพี่น้องอัลลอฮุมะบิกะอัศบะฮนาโอ้อัลลอฮ์ ด้วยกับพระองค์ ที่เรานั้น มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาของยามเช้า หมายถึงไออันตัลลซีอะฮยัยตะนาวะอัยกัซตะนะมินันโนม เมื่อเวลาผู้ศรัทธาหรือมุมินหรือมุสลิม กล่าวว่าอัลลอฮุมะบิกะอัศบะฮนาหมายถึง พระองค์นี่แหละ ที่ทำให้ เรานั้น มีชีวิตอยู่ในช่วงของยามเช้า และทำให้เรานั้นตื่นจากการหลับไหล วะบิกะอัมไซนา และด้วยกับพระองค์ที่เรานั้น มีชีวิตอยู่ในช่วงของยามบ่ายหมายถึงนะดอคูลูฟิสมาซาบิอิซนิลลาห์ เราเข้าอยู่เข้าเราเข้าอยู่ในช่วงของยามบ่าย ด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ วะลาชาอัลลอฮ์มาอัศบะฮนาวะมาอัศบะฮตุ วะมาอัมไซตุ หากพระองค์ไม่ได้ทรงกำหนด ฉันก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในยามเช้าหรือยามบ่ายได้ ไม่ว่าฉันหรือว่าท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มนุษย์ทุกคนเนี่ย ด้วยกับความเมตตาด้วยกับความกรุณาที่พระองค์ทรงให้ ทำให้เขามีโอกาสมีชีวิตอยู่ในยามเช้าและยามบ่ายวะอินนามะฮาซาบิตักดีริลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮาซาฟีฮิตัฟวีดุลอัมริอิลัลลอฮิ คำนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮุมะบิกะอัศบะฮนะวะบิกะอัมไซนะวะบิกะนะฮยาวะบิกะนะมูตุวะอิลัยกันนุชูร เป็นการยืนยัน ถึงการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะการในลำดับที่หกของการอีหม่าน ในหลักการศาสนาอิสลาม และเป็นประโยคหรือเป็นสำนวนบทวิงวอนที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ มอบหมายไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรจะเกิด มันก็ย่อมเกิดด้วยกับการกำหนดของอัลลอฮ์นั่นก็คือวะฮาซาฟีฮิตัฟวีดุลอัมริอิลัลลอฮ์ ในประโยคต่อมาวะบิกะนะฮยะวะบิกะนะมูตุ และด้วยกับพระองค์ที่เรานั้นมีชีวิตและด้วยกับพระองค์ที่เรานั้นเสียชีวิต ประโยคนี้พี่น้องเหมาะสม ในการพูดถึงชีวิตและความตาย เมื่อเวลามนุษย์ ตื่นจากที่นอนตื่นจากความหลับไหล การหลับไหล ในภาวะของมนุษย์ที่อยู่ในความหลับไหลหรือเสียเสียชีวิตการเสียชีวิตของมนุษย์เนี่ยมีอยู่สองประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งการเสียชีวิตเล็กนั่นก็คือการหลับไหล การนอนหลับ และประเภทที่สองนั่นก็คือการเสียชีวิตจริงๆวิญญาณออกจากร่าง วะตะซักกัรอันอิฮยาอะมินัลเมาตเยามัลบะซ เป็นการรำลึก ถึงการฟื้นคืนชีพ หลังจากความตาย ในวันแห่งการฟื้นคืนชีพ เป็นการให้มนุษย์นั้นใคร่ครวญ ว่ามนุษย์นั้น ใกล้แล้วที่จะเสียชีวิต เพราะการนอนหลับ มันคือสหายของความตาย มันคือสัญญาณของความตาย เมื่อเวลามนุษย์เนี่ยตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลเนี่ย มันก็คล้ายๆกับ การฟื้นคืนชีพของมนุษย์เมื่อเวลาเขาเสียชีวิตเมื่อเวลาวิญญาณออกจากร่าง เป็นการรำลึกถึงความมหิทธานุภาพ <coughs> ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อพระองค์ทรงทำให้มนุษย์นั้นเสียชีวิต พระองค์ก็ ทรง อำนาจ ทรงความสามารถที่จะทำให้มนุษย์นั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากความตาย เหมือนกับคนที่หลับไหล เขาไม่รู้สึกตัว เขาอยู่ในโลกโลกหนึ่งที่เขานั้นไม่รู้สึกตัว เมื่อเวลาอัลลอฮ์ทรงทำให้เขานั้นตื่นขึ้นมาเนี่ย เสมือนว่าเขานั้นได้เสียชีวิตนั่นก็คือการเสียชีวิตเล็กนั่นเอง ประการต่อมาวะอิลัยกันนูชูร คำว่านูชูรนั่นก็คือฮุวัลบะซุมินัลกูบูร คือการฟื้นคืนชีพจากหลุมฝังศพ และประโยคต่อมาวะอีซาอัมซาเมื่อเวลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีชีวิตอยู่ในช่วงยามบ่าย หรือมนุษย์ทุกคนพี่น้องที่มีโอกาสได้มีชีวิตอยู่ในช่วงยามบ่าย ก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเอาชีวิตของเขาเขามีโอกาสมีชีวิตอยู่ในยุคในช่วงยามบ่ายในช่วงยามเช้าก็จะต้องขอดุอา ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และใครก็ตามที่มีโอกาสมีชีวิตอยู่ในช่วงยามบ่าย เป็นการ กัรรอฮาซัดดุอามัรรตันซานิยะตัน เป็นการซ้ำประโยคเดิม อัลลอฮุมมะบิกะอัมไซนะวะบิกะนะฮยา วะบิกะนะมูตุวะอิลัยกันนุชูร เป็นการซ้ำประโยคเดิม อัลลอฮุมะบิกะอัศบะฮนะวะบิกะอัมไซนะวะบิกะนะฮยะวะบิกะนะมูตุ วะอิลัยกันนุชูรนี่คือบทวิงวอน ในช่วง ยามเช้า และบทวิงวอนในช่วงยามบ่ายอัลลอฮุมะบิกะอัมไซนะวะบิกะอัศบะฮนะวะบิกะนะฮยะวะบิกะนะมูตุวะอิลัยกัลมะซีร อัลลอฮุมะบิกะอัศบะฮนะวะบิกะอัมไซนะวะบิกะนะฮยะวะบิกะนะมูตุ วะอิลัยกัลมะซีร ให้ใช้สำนวนเดียวกันแค่เปลี่ยนประโยคสุดท้าย ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อเวลามนุษย์เนี่ยอยู่ในช่วงของยามบ่าย ให้เขากล่าวดุอาเหมือนกับดุอายามเช้าแค่เปลี่ยนวะอิลัยกัลมาซีร นั่นก็คือโอ้อัลลอฮ์ ด้วยกับพระองค์นี่แหละที่เรานั้นมีชีวิตอยู่ในช่วงยามบ่าย และก็ด้วยกับพระองค์เมื่อเวลาเรามีชีวิตอยู่ และก็ด้วยกับพระองค์เมื่อเวลาเรานั้นได้เสียชีวิต วะอิลัยกันนุชูร และด้วยกับพระองค์ เราจะฟื้นคืนชีพหลังจากที่เรานั้นได้เสียชีวิตลง ในสายรายงาน หนึ่งที่ผมได้หยิบยกเมื่อสักครู่นั่นก็คือวะอิลัยกัลมาซีร คำว่าวะอิลัยกัลมาซีรหมายถึง ยังพระองค์ที่เรานั้นจะต้องกลับไป หมายถึงมารญิวันมารัดดุอิลัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสถานที่ที่มนุษย์ทุกคนนั้นจะต้องกลับ ไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะฮาซาฟีฮิตะซักกุรุรรุจูออิลัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำนวนนี้พี่น้องวะอิลัยกัลมาซีรยังพระองค์ที่เรานั้นจะต้องกลับ อินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน แท้จริง พวกเรานั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ และเรานั้นจะต้องกลับไปยังอัลลอฮ์ ในดุอายามบ่ายก็เช่นเดียวกันวะอิลัยกัลมาซีร มนุษย์ทุกคนพี่น้องจะต้องกลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการรำลึก ในในเป็นการรำลึกในวันหนึ่งที่มนุษย์นั้นจะต้องกลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฟีฮิอันนัลอับดะลายัครุจุมินอิรอดะติลลาฮิวะกุดเราะติลลาห์ ฟีศอบาฮิฮิวะมะซาอิฮิ และเป็นการย้ำเตือน ให้บ่าวหรือมนุษย์นั้นรู้ว่ามนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะออกไปยัง ออกจากความต้องการของอัลลอฮ์ได้หรือความสามารถของพระองค์ได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในยามเช้าหรือยามบ่ายก็ตาม เป็นการไข้ควรเป็นการบอกให้บ่าวนั้นหรือมนุษย์นั้นได้ไข้ควร ถึงความสามารถของอัลลอฮ์ ว่ามนุษย์นั้นจะต้องอยู่ในระบบที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดเอาไว้ ตราบใดที่เขามีชีวิตอยู่ในยามเช้าหรือยามบ่าย ก็ขอฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองและเด็กกำพร้า ได้วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์และได้ใคร่ครวญความหมายของการวิงวอนในยามเช้าหรือยามบ่ายเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นการให้ความเอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการให้เอกภาพต่อพระองค์ เป็นการ มอบหมาย การงานต่างๆไปสู่อัลลอฮ์เป็นการรำลึกถึงความตายเป็นการ ศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะต่างๆเป็นการให้เอกภาพในด้านรูบูบียะห์ว่าพระองค์นั้นทรงให้เป็นและทรงให้ตาย ทั้งหมดเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตในยามเช้าหรือยามบ่าย ความโปรดปรานที่พระองค์ทรงให้ พยายามนำความโปรดปรานเหล่านี้ชีวิตเหล่านี้ก่อนที่อัลลอฮ์จะเอาชีวิตกลับไปสู่พระองค์ ก็ขอฝากเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองและเด็กกำพร้าได้เก็บเกี่ยวคุณงามความดีต่างๆเหล่านี้ เพราะวันหนึ่งนั้น ทั้งผู้พูดและผู้ฟังก็จะต้องกลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์